ที่เราแล้วก็หาเห็ด
นะ
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
มื้อนี้สิพากันไปไส
ไปหาเห็ดเพาะ
ไปหาเห็ด
หาเห็ดเพาะ
เห็ดเพาะออกพี่น้องเอ้ย
แม่น้อยเพิ่นพาแม่มอนไปหาเห็ด
เห็ดเพาะออกเขาสิพามาทองเนาะ
กับน้องทองไปยังไงแม่มอนก็บ่ฮู้
เออเห็ดนี่แหละ
ไปกับคนหมาน เคยหาเห็ดมาก่อน
คนหมาน
น้ำอะไรได้ได้
น้องทองผู้จักป่าเห็ดแม่นบ่
อืมแม่น
น้องทองฮู้ป่าเห็ด
ไม่ไม่ก่อนนะท้องเนาะบอก
ไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
มามาพี่น้องมากัน
คือหลายพัน มีคนมาเข้าห้องเต็มหมดแล้วบ่นี่
เต็มไหน
ฮะ
เต็มเบิดล่ะ
เต็มไหน
โอ้เต็มแล้ว
คู่ไม่ถ่ายก็ไอ้หมอน ถ่ายแล้วกินก็
เอาแค่น้องขอก็ได้
ได้บ่เค็มน้องค่ะ
โอ้
โดย
เข้มน้องก็ได้
มันเคยออกแถวนี้ไอ้บอลเลย แล้วก็เลาะทางนั่นเขาสิพาเลาะ ไอ้ท้องหามันเจ้า
ออกบ่แถวนี้ก็ออกบ่
เรายังได้ออกเบิดเต็มน้องเต็มแหนงเนาะท้องเนาะท้องหาเหมือนกันเนาะ
เออ มันลามไปทั่วเนาะ
มันลามไหน
ต้องเสาะหาเด้อพี่น้องเอ้ย
มันยังบ่เกิดนี่นะ
คันได้เกิดอันนี้ค่ะ
ได้ไม่ใช่ก็ทองอันนี้มันเศร้านี่
เอาหน้าไป
บ่อยคนเอาบ่
เตะไปหน้าเหมือนกัน
มาเต้เอาเด้เฮ็ดละโง่เฮ็ดละนี่เนาะบ่เต้เอามื้อเช้านี่เนาะ
เตะเราไม่ได้เห็นพอกัน
แล้วบ่ได้เฮ็ดพอเลยเฮ็ดละโง่
ได้เห็ดละโงกเนาะ
แบบมันพูดมันพูดขึ้นมาแตกถูก หัวบ่
ทำแล้วฉันเฮาบ่ได้เห็นได้เนาะเออเนาะไอ้หมอนเนาะ
เออผู้หาบ่เป็นบ่เห็นเด้อ
ถึงแต่อย่างใกล้เสือแล้ว
หาบ่เป็น
เออ
อ่าได้แล้วพี่น้อง
ได้เพาะเราไปหน่อย
อืมอันนี้
อืม อันนี้ได้อีกเลย
ได้เห็นดอกหนึ่งแล้ว
นี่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 ไอ้หมอนนี่เด้นี่เด้เด้เห็นแล้วนี่เด้เด้
เออนี่นะอินมันเอาเศร้านี่อันนี้นะ
เออเหลือเอาเช้านี่
สีมันคือก้อนหินเนาะ
เออเอาใส่กระตา
มันแปลกๆ
อืม มันจะคือกับหินเลยเขาเบิ่งเลย
เบิ่งยาก
เขาเบิ่งเลยมันเบิ่งยากบัดนี้นะ
อืม
หาดีๆอะไรได้เฮ็ดพอไอ้หมอนมามาไอ้หมอนมาเอามาเอา
นี่นี่ ไปหน่อยนี่
ไป
เห็นแล้ว
แม่เลย
นี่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 
โอ้นี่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  เห็นแล้วเห็นแล้ว มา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 เอา
นี่
อ่า
นี่แม่เราคอยเห็นแล้วก็หานำ
นี่ เออออกนี่สิได้ไอ้หมอนเลยนี่เด้
เอาไม่น้อยเอาบเบิดไม่น้อยค่ะ
นี่พี่น้องนี่เบิ่งไว้นี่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 
อ่า
เอาเลยนี่
นี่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 ท้องนี่เด้นี่นี่นี่
จักดอกจักดอก
นี่
เออ
มันพ่นหัวขึ้นมานั่นเลย
มันพ่นขึ้นมาได้ไอ้หมอนเลย
ไม่น้อย
เขาย่างใกล้นี่นี่นี่บ่แม่นบ่นี่
ไม่น้อยพากันย่างเมียนเจอ
เน่าแล้วนี่เด้
ดอกน้อย
นี่ท้องเห็นแดงท้องตาดีนะ
เห็นอีกแล้ว
เห็นแล้ว เออ นี่ อืม
มันเน่ามันมันแตกมันอะไรคนนี้เนาะ
มันออกลายอยู่ได้ทางนี้นะ
นี่นี่
อันนี้
เห็นเอาเห็นเอา
เห็นอีกแล้วพี่น้อง
เห็นเอาเห็นเอาแล้วเด้อ
เห็นเอาเห็นเอาเลยวันนี้เอา
สองดอกสองดอก ไหน
เจ้าเขาบ่เห็นได้หมอนเลย
<laughs> มันอยู่นำกันเด้
อ่ามันอยู่นำกันเนาะ เป็นจุ่มเป็นจุ่มเนาะมันอยู่
เห็นอีกเด้อพี่น้องเด้อ
เห็นแล้วว่านะ
อ่า
เออเขาคิงเห็นเห็ดเลย ไอ้บอล
เห็นสามดอก
เห็ดนะสามดอก
เอ้ยพี่น้อง
เอาได้เลยบ่นะ
เออ
นี่เราได้เลยเอาหาบ่เห็นเห็นบ่
นี่นี่คนเอาบดเลย
เออ
แล้วเขาก็อากาย
เออนะ มันดวงไฟดวงมันเนาะ เบิ่งคนเนาะ เอาหาบ่นี่ เอาหาเจ้านี่ อากาศมันแดดมันเอ้าทำเฮ็ดได้พี่น้องเด้อมันเอ้าเฮ็ดมันไปมอนเมื่อกระตา ดูได้อยู่น้อย
โอ้ยได้ได้เดียวเลย
คนละน้อยเนาะ คนละกระตาคนมักใหญ่พี่น้องเชื่อ
เดี๋ยวสิหาอะไรอย่างจักอย่าง
กระตากันเนาะคิง
นี่ต้องคุยกี่หล่อแล้วถึง อย่างตามทางก็เย็นเลยพี่น้อง
ย่าง ไปเขาสิพา ไปเลย ไปไป
แค่ลุงก็ให้เราเสือเดียวคนเดียวมัน
เออแถวลุ่มแถวบริยุทธ์ เลาะไปอยู่ไหน
ผู้นี้พ่อเฮ็ดแล้ว
น้องนี่
เฮ็ดดินบ่
เออเฮ็ดดิน
เฮ็ดดินเฮ็ดดินพี่น้องเลยนี่
ตกใจดีคุณยายใช่มาก
เออ
เขาได้ว่าอัน เฮ็ดพ่ออยู่แคมทางเลยได้ ถ้าหนีเจอคนในเฮือนใหม่ๆ บ่เคยลงมาจากเถื่อเลยพี่น้อง
เฮ็ดอันยังไงนี่นี่ไอ้หมอน เฮ็ดบดบ่นี่
อืม นางทองเพิ่นได้เฮ็ดบดบ่
เอาเอา
เฮ็ดพุงหมูเฮ็ดพุงหมู
เออได้บ่เลย
กินเป็น
ได้บ่เออกินเป็นใส่กระตาเลย
กินบ่เคยกิน
กินเป็นเฮ็ดพุงหมูอันนี้นะ
ใส่กระตาเลย
กินมันคือเห็ดบด
ทานเข้าป่าได้บ่นี่ได้
มันเลาะบ่เฮ็ด อยู่ในป่าหาเฮ็ดเพิ่นว่าชวนแต่ด้นๆได้ละ
มันเป็นมื้อแรกแรกเหรอ
ไอ้หมอนเนาะ
อย่าบอกมันผิดคือว่าเฮ็ดออกลายเฉยๆนี่
แถวนี่เฮ็ดลายด้วยค่ะ
บ้านข่อยบ่มีบนห้ามันไกลป่า
เอา ดงด้วยค่ะ
มันดงไกล
ดงละสะโพกแหงลายบ่แม่นบ่ไอ้มอน
ไปเพิ่นสิกล้าไปเขาดู
ดวงทางรักสะหกนะมันเลิกไหน
ฮะ
เขาไปก็ลงเลยนะ
เลิกแล้วนะ
เออนั่นนั่นบ่
เออ
พอไฟบ่ฮู้ทางออกแล้วแล้วได้น่ะ
โอ้อันนั้นอะไร
ป่าแล้วเลิกได้น่ะ
เด็กโอ้ย
<laughs>
มันแพงอยู่
เหรอครับ โอ้ยจริงด้วย
แคนแคนป่า
พี่น้องเด้เด้
นี่แม่นี่
เอาเอาอย่าพาอย่าพาเอาอันนั้นเพราะมันสิตกมันบินได้
ออกมาแถวนอกเด้อพี่น้องเด้อ
เฮ็ดแถวโขก
เออมีหลายได้
บ่เห็นมีเขาเก็บหมดหรือบ่เขาหาหมด
เขา มันไปครับ ไปเฮ็ดเพาะไปท้องเลยมันเฮ็ด
ได้บ่แม่
อ๋อ
บ่ได้ซ้ำพี่น้อง
บ่เห็นเฮ็ดพอดอก
อันนี้ได้เฮ็ดเพาะไอ้มอนไปเอาแม่
นั่น
ไส
ไปเอาแม่นะ ไอ้บอกมันออกตามทางนี่เฮ็ดเพาะเขายังวะ
เด่น
ไสล่ะก็ดอก
ดอกหนึ่ง
พ่อเฮ็ดเพาะดอกเดียว
ดอกเดียวมาเยอะขวัดเดียว <laughs> ดอกเดียวนี่
คอยหาไปคอยหาไปมันออกแถวนี้
อยากได้ได้ดอกใหญ่ๆใหญ่ๆแบบนี้
อะไรเอามาเอาแม่ไอ้มอนเฮ็ดเพาะนะ
เห็นเห็ดเพาะอีกแล้ว
อืม
สามดอก
สามดอก
สามดอกบ่
ไปแดดนะ
เด่น
ไหน เออสามดอกจุ่มกัน
เออ
เออในคันทางนี่มันออกนะนะ
ตาดีเลย เออมันออกในทางอยู่นะ
เอา
เฮ็ดผลขาวอีกแล้วเฮ็ดผลขาวดอกหนึ่ง
ดอกหนึ่งเด้อค่ะ
เออเฮ็ดผลขาวดอกเดียว
ออกเท่านั้นดอก
ได้แล้ว <laughs> หาหน่อยก็มานำเด้อพี่น้องเด้อ หน่วยเห็ดดิน
ได้ดินดอกเดียว
พนันได้เฮ็ดอีกแล้วเด้อค่ะ
เฮ็ดหยัง ใช้เฮ็ดผงขาวมันเป็นไรเฮ็ดผงขาว
มันเข้าพ่อลูกพี่น้อง
ใช้เฮ็ดผงขาวเป็นได้เด้อ
อาชีพบ่ไปเอา
ว่าเฮ็ดผงขาวนะ
เอออันนี้แหละนี่
เอออันนี้บ่
โดย
เอา คือเฮ็ดที่เบื่อ
มาเฮ็ดเนาะไอ้หมอนเนาะ
อืมอืมเอา
เออแม่นก่อนใส่เบิ้ง
มา
อ๋อก็ได้หลายอยู่เด้
เออเดี๋ยวพออะไรอยู่โอ้ยไปไปคอยอืม
พอดีแกง แดงแกงกินข้าวเจ้าเนาะ เฮ็ดพี่ช้าง
โอ้หมอนนี่
อ่าได้เฮ็ดอีกแล้วค่ะเฮ็ดสีแดงผลเลยค่ะ
เฮ็ดน้ำหมา
เฮ็ดน้ำหมากพ่อเฮ็ดแหละพี่น้อง
โอ้ยตกใจเบิด
เออเด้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 เนาะ
ได้แล้ว
เฮ็ดอีหยัง
เฮ็ดน้ำหมาก
น้ำหมา
เออเฮ็ดน้ำหมากเอามา
ป้าได้เฮ็ดอยู่ด้วย
เฮ็ดเพิ่ง
เฮ็ดเพิ่งไอ้หมอน
เฮ็ดผึ้ง
เพิ่งข้าว
เห็ดเผิ่งค่ะ
ฮะ
เบิ่งมันไม่เน่าบ่
เห็ดเผิ่งเห็ดขาวปนกันนำกันล่ะ
เย่ไปเน่า
เออ เออเฮ็ดผงขาว
เออสิพ่อแกงอยู่ดอกเนาะบัดนี้เนาะ
ยัง
อันนี้ เฮ็ดทำมาพาดนี่
เฮ็ดทำพานวะเบิ่งแม่นบ่เฮ็ดทำพาน
เอาได้ แม่นแหละเด้
กินเป็นบ่เนี่ย
เป็น
เฮ็ดทำพานคือเฮ็ดทำพานกินเป็น
หน่อยเลย
เฮ็ดทำพานแหละนะฮะเฮาเคยกินแต่น้อยจนเฒ่านะ
อ๋อสีเหลืองงาม
เออเฮ็ดทำพานแกงเป็นบ่เนี่ย
เป็น
แม่นบ่
แกงก็ได้กินพี่น้องเลย ไอ้น้องน่ะ
เอาไปติ้วด้วยค่ะพี่น้อง
เอาเอาสมติ้ว
สมติ้ว
ได้หาเฮ็ดกับพี่น้องเอ้ยได้สม
อ่า โอ้ยโอ้ยโอ้ยตีลังกาหาหก
ห้องก่อนห้องก่อนถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
อ่ะใช่ใช่อ่ะ
หนึ่งสอง เอาไหมเอาไหม เอาไปใส่โอ้จะเข้าเลย
ให้จบหนึ่งอยู่ด้วยค่ะ
เอ้
เฮ้
ยเออหมูหนึ่งหมู
ยได้แกล้งแต่มัน
น้อย
หนึ่งเออ
เออเพิ่งเช้าอีกแล้วนี่นี่
โอ้โอ้โอ้ย
หมด
เห็ดเผิ่งขาว
ดีๆเลย เอาอีกเอาอีกเอาผสมจากกันหลายอันเองไปเอาไปให้
อ๋อเห็ดเผิ่งแล้วเห็ดเผิ่งขาวเด้อพี่น้องเด้อให้น้อยนะ
ชมจ้ะ
อืม อย่างได้มีแต่พ่อเท่านั้น
เออเพิ่นบ่เห็นนะหานางอันนี้ บ่เห็นเสียมหลุด
เทียบตามเจ้าของมาดิ
เผิงขาว
เออไอ้ไอ้หมอนที่พอแกงแล้วมันนี่
เฮ็ดเผิงขาว
เอามาแกง
โอ้ยเฮ็ดละโงกเฮ็ดละโงกงามงามอย่าง
ทางนายเห็นเห็ดอีกเยอะด้วยค่ะ
อ้ามวนอะไรไว้หาเห็ดตัวนี้
ฟ้าด
เฮ็ดละโงกท้องเหลืองอ่ะ เอ้าพอสิแลทางไหนทางอย่าง
เฮ็ดเผิงขาวพี่น้อง เออบาดสิเมื่อเพิ่นเฮ็ดเฮ็ดบาดนี่
พอแล้วพอแล้วดอกหนึ่ง <laughs>
โอ้ยเอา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 เห็ด
เห็นเห็ดอีกแล้วบ่ อ่าดอกบักใหญ่เด้อพี่น้อง
เฮ็ดหยังอะนะ
จัก
ไฟมันเข่าเลยลูก
เอาหมดนะ
เอารถเอารถเอามาใส่ใส่ตอนน้อย
ไปหั่นหั่นไปตอน
เฮ็ดเผิงขาว
เอา
เออ
เอาตอนนี้ไอ้มวน
เอาไปหามาก็พอเห็น
ออกกำลังกายได้นี่ อยู่ตรงโมง
ๆพอเห็ดอีกแล้ว
เฮ็ดน้ำหมา
อ่าเอ็นเอ็นอะไรอย่างเนาะไอ้มวนเนาะมันจะ
เห็นน้ำหมาก อี
ดอกหนึ่ง
ดอกหนึ่ง
อันนี้ออกออกเรือนเขาเลย โอ้ยมีแห้งเลย
เฮ็ดพุงหมูอ่ะ
อืม
เฮ็ดพุงหมู
อ่า
อ้าวคลิปนี้กาแม่หมอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมกดแชร์กดไลค์ซับตะไคร้ให้ส่องน้องกับคิงยายหมอเด้อพี่น้องเด้อ
บาย
จ้า